ปัญญาแยกจริงเท็จถูกต้องสอดคล้องกับหลักสัจธรรมก็จะนำปฏิบัติ ใช้ปัญญาที่แท้จริงมาแยกแยะจริงเท็จแม้เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประทับญาณสิ่งที่พูดหากไม่เที่ยงตรงมีความเอ็นเอียงก็ต้องมีความตื่นแจ้งใช้ปัญญาพิจารณาแยกแยะจริงปลอม นี่คือฐานเดิม และอย่าให้อายตนะโจรทั้งหกหลอกลวงเอา รักษาความบริสุทธิ์สงบของอายตนะหกไว้จึงสามารถแบ่งแยกถูกผิดชั่วดี ขณะเดียวกันก็สามารถเข้าถึงบุญจริงกุศลแท้ได้ตามปฏิบัติจริง ทุกเรื่องราวอาศัยหลักการเป็นจุดเริ่มต้น ถูกต้องตามหลักการทำไปด้วยใจกล้า ไม่ถูกต้องตามหลักการแม้จะถูกกดขี่บังคับด้วยอำนาจหน้าที่บัญชาให้ไปทำออกคำสั่งให้ทำก็ไม่ยอมร่วมมือด้วยไม่ร่วมขบวนด้วยอย่างนี้จึงไม่ละเมิดทำผิด สิ่งศักดิ์สิทธิ์หากตำหนิผู้ใดยังต้องดูรากบุญกุศล ดูความใจกล้าของเจ้า จึงจะชี้แนะเจ้าได้ หากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดุเจ้าเจ้ากลับรู้สึกว่า บุญกุศลของข้ายิ่งใหญ่ที่สุดเขาไม่ได้ดุข้า ผู้ที่ทำผิดล้วนเป็นคนอื่นทั้งนั้นข้าไม่ผิด ผู้บำเพ็ญประเภทนี้เหมือนตอไม้ผุด แม้จะรดน้ำมากเท่าไหร่ก็ไม่แตกหน่องอกรากแม้จะใช้ทุกวิถีทางทุกวิธีการทั้งบุคคลทั้งเรื่องราวทั้งวัตถุมาบอกกล่าวเขาก็ไม่อาจสำนึกรู้ได้ เราเข้ามาสู่อาณาจักรธรรมนานแล้ว เมื่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์นักธรรมอาวุโสชี้แนะสอนสั่งตำหนิเรา เหล่าอาวุโสมักไว้หน้าเราโดยจะอาศัยผู้อื่นชี้แนะเราอย่างอ้อมๆเราเข้าใจบ้างไหม ปัจจุบันนี้บรรพจารย์ปลอมอาจารย์ปลอมทั้งหลายได้ออกมาสอบธรรมแล้ว ต่างแสดงบุญญาธิการ หากบนหนทางการบำเพ็ญธรรมปฏิบัติธรรมความเชื่อมั่นไม่เพียงพอไม่แข็งแกร่งก็ง่ายต่อการถูกชักจูงได้ รอบๆตัวเรามีแต่หลุมบ่อเป็นกับดักอำพราง อาศัยของปลอมทำให้ของจริงวุ่นวาย มิจฉาภายในใจเป็นสัมมาหรือมิจฉา มีเพียงตัวเองเท่านั้นที่ชัดเจนที่สุด ในมือของเราถือข้อสอบไว้ โลกโลกีที่แสนสกปรกแห่งนี้ทุกความคิดล้วนสำคัญ อย่าให้เอ็นเอียงอย่าให้ผิดเพี้ยนผิดไปนิดหนึ่งก็เดินเข้าสู่กับดักอย่างง่ายดาย ยึดหลักธรรมบำเพ็ญจริง ขจัดรูปลักษณ์เข้าใจหลักการ ปรากฏการอาศัยสิ่งปลอมมาทำให้สิ่งจริงวุ่นวายนั้น พวกเราจะเอาอะไรมาแยกแยะ การใช้สัจธรรมแล้วเข้าใจในสัจธรรมมากน้อยแค่ไหน หากไม่เข้าใจความหมายสัจธรรมแล้วจะแยกแยะได้อย่างไร ยากที่จะแยกแยะได้ พวกเราจะต้องรักษาสัมมาค่ะความคิดอยู่ตลอดเวลา เพราะอะไรจึงให้ยึดหลักธรรม หลักสัจธรรมบำเพ็ญจริง ขจัดรูปลักษณ์เข้าใจหลักการ พุทธระเบียบสิบห้าข้อได้บอกเอาไว้อะไรเรียกว่าการเคารพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ การเคารพสิ่งศักดิ์สิทธิ์คือเคารพที่พระองค์บังเกิดมา มีมหาปณิธานทั้งมวลที่มีต่อเวไนย เคารพที่พระองค์มีมหาเมตตากรุณาที่ไร้ขอบเขตต่อจิตญาณของเวไนย เคารพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในทุกความคิด ดังนั้นรอบๆตัวเราภายในทุกที่ที่มีพุทธระเบียบ ก็จะไม่บังเกิดความคิดหวั่นไหวได้ง่าย ประเทศชาติมีกฎหมายเพื่อให้คนดำเนินตาม อะไรที่เรียกว่ากฎระเบียบ พุทธคัมภีร์พระสูตร อริยะกำหนดให้คนเรารักษาอย่างเคร่งครัด อะไรเรียกว่าศีล ระเบียบ ในพุทธศาสนามีพุทธคัมภีร์มีศีลห้า ศาสนาปราชญ์มีโครงสร้างสาม นิรันดร์ห้า คุณสัมพันธ์ห้า บริสุทธิ์สาม ดำเนินห้า สิ่งเหล่านี้คือกฎระเบียบมาตรฐานของผู้บำเพ็ญธรรมจำเป็นต้องปฏิบัติตาม ทัศนะความคิดสอง สามใจ สามพิษสี่ลักษณะ ขันธ์ห้ากิเลสหก อารมณ์เจ็ด มิจฉาแปด กุศลสิบ เป็นสิ่งที่ละเมิดผิดได้ง่าย ต้องระวังตลอดเวลา พยายามอย่าให้มิจฉาความคิดเกิด อย่าให้สิ่งเหล่านี้มาทำให้วุ่นวาย จิตญาณตนให้เสื่อมเสียแก่นธรรม พระคัมภีร์ที่แท้จริงก็อยู่บนกายของเรา การเรียกหาพระพุทธะที่อื่นยังมิสู้เรียกจิตญาณตนว่าพุทธะ เจ้าก็คือพระแต่เป็นพระบนโลกโลกียะ ทำอย่างไรให้มีจิตสำนึกคุณตลอดเวลา ให้มีความรู้สึกร่วม ผู้คนลำบากเราลำบากด้วย ผู้คนหิวเราก็หิวด้วยนั่นคือพระที่แท้จริง ต้องเป็นพุทธะเดินดิน เป็นพระพุทธะขณะที่ยังมีลมหายใจอยู่ อย่าเป็นพระในอนาคตการ เพราะในขณะนั้นเราจะพระหรือเป็นอะไรมิอาจร่วงรู้ได้ เมื่อเราได้เข้าใจตัวเองว่าคนจริงแห่งตนอยู่ตรงไหน ยังต้องการไปแสวงหาพระพุทธภายนอกอีกหรือ บำเพ็ญธรรมอย่ามองเพียงเฉพาะหน้า ไม่เมาการมีน้ำใจในมนุษย์ พวกเราบำเพ็ญใจบังเกิดผลสำเร็จแห่งตน ไม่ถูกกระทบจากนอกรีต ไม่เปรอะเปื้อนด้วยประเพณีทางโลก ใช้ใจปกติไปสนองทั้งปวง ใจสงบจิตราบเรียบไปเผชิญกับปัญหา แน่นอนย่อมมีวิธีคลี่คลาย ใจที่ร้อนรนหาผลสำเร็จได้ยาก ยิ่งไม่สามารถพบกับสัจธรรมจริง